กดยัง กดแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้เวลาคือมันยังไม่ถึงวันเกิด Beauty เค เค ยู เอ็กซ์ จี วัน บินหรอก
ไอดีบิน
ไอดีบิน มันเพิ่งจะสามทุ่มห้าสิบแต่ว่าเรากลัวไม่ Surprise แล้วก็เลยแบบว่า
ใช่แล้วก็เลยทำก่อนเวลา ถ้าเกิดถ้าเกิดถึงวันเกิดกาจังคือเราจะทำ
เพราะว่า
Surprise ล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง
Surprise แบบเอ้ามันเกิดกูเหรอ อันนี้มันเกิดไม่ใช่เอาบอกแผนการก่อน
แผนการคือตอนแรก จะไปซื้อเค้กคนเดียว
ย่าน
แต่ว่าถอดใจเฮ้ยมืดแล้วไม่ไปแล้วย่านกัดก็เลยว่าไปเหอะไปด้วยกัน ก็เลยไปแล้วก็
แล้ว ก่อนพี่พี่โกเครียดแม่งจะเซอร์ป่าวะตอนก้อยเซอร์ไปแล้วเราไม่เซอร์ดีไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เซอร์ถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าแบบว่าถ้ามันไม่เซอร์ตุ๊บแอกดี ไม่เป็นไร ก็เลยขี่จักรยานไปกันแล้วก็คิดเอ้าเซเว่นเล็กมันไม่มีเค้กนี่หว่า ตอนแรกจะเลยไปเซเว่นใหญ่ก็เลย
ก็เลย อืมแวะก่อน
ลองลองไปเซเว่นเล็กดูแล้วก็เจอเค้ก
อืม แต่ว่าก่อนไปก็ ตอนแรกลืมเทียน ลืมของใหญ่
ลืม ลืมเทียนลงไปถึงบันไดแล้วลืมเทียนขึ้นมาเอาเทียนไปถึงกำลังจะลงบันไดเฮียมีแต่เทียนไม่มีที่จุดเทียนคราวที่แล้วเราใช้เตาแก๊สจุดจำได้ไหม
ตื่น ตื่นตื่นเต้น
จำได้
นี่เราไปยืมนี่มาถามว่าเรายืมมาจากใคร
ลืมจากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิธียืมซูมิมาเซนโคเรไอ้เหี้ยก็พูดภาษาญี่ปุ่นมาบ๊ะบ๊ะไม่รู้อังกฤษมาไม่รู้ งั้นแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เข้าไปหยิบมาให้
ก็ได้มาแล้วก็
เราก็ได้มานะคะแล้วก็ซื้อมาไปแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ตรงเนินนี่ซุ่ม
ตรงนี้
ซุ่มซุ่มอยู่ตรงเนินก่อน
ซุ่มอยู่ตรงเนินกลัวคุยกันแล้วบิวได้ยิน
ซุ่มอยู่ตรง ซุ่มอยู่ตรงนี้โคตร Surprise เลยอ่ะ
ซุ่มพอซุ่มพอซุ่มอยู่ตรงเนินปั๊บก็จุดเทียนจุดจุดแล้วก็ดับจุดแล้วก็ พอไปยืนก็ดับอีกแล้วก็แบบว่าวางแผนกันจะบอกว่าอะไรดีให้มันออกมามอง
ว่าทำยังไงดี
หนักหนักมากเคสนี้หนักมาก
เราบอกว่า บิวก็พิมพ์ไปว่า บิว ให้มองลงมาคนจะจูบกัน แต่สิ่งที่เขาพิมพ์ไปคือ บิว มองลงมาหน้าต่างคนแม่งจะเอากัน บิวโอเคแล้วรีบออกมาอย่างเร็วอ่ะ
เออ
เร็วมากอะ แล้ว Surprise ไหมคะเจ้าของวันเกิดอ้าวนี่อ้าวดูหน้ามันไทยแล้วนี่
ไม่ได้ตก Surprise มากเลยตอนแรกแบบว่าเฮ้ยมาดูคนเอากันใช่ไหมก็แบบปกติมัน
อารมณ์ดี
ปกติมันจะมีใช่ไหมแบบอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ชอบบอกแต่บิวไม่เคยออกมาดู
เออ เออ
เออ
แต่รอบนี้บิวก็เลยออกมาดูปรากฏว่ายืนแข็งกันอยู่อย่างเงี้ย บิวทำกันเออบิว ไอเราไอเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ยืนซึ้งอยู่ตรงนี้โอ้ไม่ไหว Surprise มาก
แล้วก็ชั้น ชั้นชั้นหนึ่งใช่ไหมใคร
ชั้นหนึ่งเดจิเล่
เออเดจีเล่ออกมา ออกมาแบบเปิดหน้าต่างอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วเออใครมันเกิดใครก็บอกเออมันเกิดบิวแล้วเขาก็โอเมเนโตอยู่
เขาเขาก็เงยหน้าขึ้นมาข้างบนแล้วก็บอกเอออรจังพันจวีมเดโต
อืม ไม่ได้ยินได้ยินแต่โตโตโตอะไรสักอย่างแล้วรีบลงมาเปิดกลัวเพื่อนหนาว
เอ อ
ดูดูนี่ขอบคุณมากสำหรับเค้ก
เค้กดูเทียนดีเทียนแบบสมบุกสมบันมากอะหลายรอบอะ
เรา เราตื่นเต้นมากเลย
มามาโจโตะ มามาโจโตะ
ขอบคุณค่ะ
มีพุดดิ้งด้วยนะ
ขอคารวะเจ้าด้วยความเต็มใจ
มีการ์ดของเราด้วยนะ
ซื้อพุดดิ้งมาแซ่บตรงนี้
เฮ้ย จริงไหม ไหนวะไหนวะ
หืม อะไร
ไหนกะ
ไม่ใช่เรายังไม่เอามาให้การ์ดยังอยู่ในห้องเราหรอกไม่ทันเรารีบออกมาก่อนพี่โกจะพังห้องอยู่
เราจะกินกันพรุ่งนี้พร้อมกับ
การเฉลิมฉลอง
พร้อมกับใช่การฉลองเราเข้าตู้แล้ว
จัดไป
เอาพุดดิ้ง
เป็นอะไรที่ตั้งแต่ตั้งแต่วันเกิดมานี่ Surprise ที่สุดแล้ว
จะมีใครกล้าไปแหกปากกลางถนนหมาเล่าเรื่องหมาก่อน
มา
มีคนพาหมามาเดินเล่น หมามันจะกัด
อ้าว
เออ
หมาจะเห่าเขาปัก
แล้วเมื่อกี้เดินออกไปยังไปเปิดไอ้ไอ้ชายฮีโร่ไอ้ชายลีมันเห็นบิวแบบซื้อออกมาเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยมันก็หัวเราะบิวอ่ะเออบิวก็ไม่สนใจรีบลงมาเปิด อาย
แต่ต่อไปนี้เราจะทำการเอาเอาไฟแช็กไปคืนไอ้เฮียใช่ไหม
เออต่อไปจะทำการเอาไฟแช็กไปคืนไอ้เหี้ย ด้วยการเอาพุดดิ้งไปสังเวยมันหนึ่งอัน
ขอบคุณเขา
อืม
เพื่อเป็นการว่ามึงกับกูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วนะ
เออใช่
อืมโอเค
เราจะไปแล้วล่ะ
ปิดแล้วนะ
บ๊ายบาย